สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าวเกี่ยวกับแบมแบม เป็นที่พูดถึงในหมู่แฟนคลับของแบมมาหลายต่อหลายครั้ง ถึงทีม manager หรือผู้จัดการที่ทางบริษัทโอบิสส่งมาทำหน้าที่ดูแลแบมแบม ไม่ว่าแบมจะมีตารางงานที่ไหนก็ตาม แฟนคลับหลายท่านต่างพากันบอกว่าทีม manager ทำหน้าที่ดูแลแบมแบมได้เป็นอย่างดี ใส่ใจแบมทุกรายละเอียดแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงคนดูแลแบมแบมท่านนี้ เหมือนคุณเขาจะชื่อคุณจูฮง หรือที่ประเทศไทยชอบเรียกกันว่าพี่เมเนเปาเป คุณเขาทำหน้าที่ดูแลแบมแบมดีมาก จนเป็นที่พูดถึงในหมู่แฟนๆของแบมแบม อย่างโมเมนต์นี้เกิดขึ้นที่ประเทศเวียดนาม ตอนแบมไปถ่ายทำรายการ Master in the House 2 พี่เมเนปอเป้เขาคอยกันคนรุมแบม ส่วนโมเมนต์นี้เกิดขึ้นที่งานคอนเสิร์ต KCON 2023 ที่ประเทศไทยวันแรก ในงานแบมรับหน้าที่พิธีกร จังหวะพักพี่เมเนปอเป้ก็รีบนำน้ำมาให้แบมดื่มแก้กระหาย ต่อมาในงาน Meet and Greet KCON 2023 ที่ประเทศไทย พี่เมเนปอเป้คอยระวังทางให้แบมได้เดินได้สะดวก ไม่เดินชนสิ่งของที่อยู่รอบข้าง ส่วนโมเมนต์นี้เกิดขึ้นที่งานคอนเสิร์ต KCON 2023 ที่ประเทศไทยวันที่ 2 ก่อนแบมขึ้นเวทีไปทำหน้าที่พิธีกร พี่เมเนปอเป้ก็ยืนดูแลแบมแบมอย่างใกล้ชิด หลังแบมทำหน้าที่พิธีกรบนเวทีเสร็จเรียบร้อย จังหวะแบมเดินลงเวทีมา พี่เมเนปอเป้ก็รีบเข้าไปรับไมค์จากแบมแบมมาถือให้ เพื่อแบมจะได้เดินได้สะดวก ส่วนจังหวะนี้แบมสัมภาษณ์คนในงานเสร็จเรียบร้อย พี่เมเนปอเป้ก็รีบพุ่งเข้าไปดูแลแบมแบมนำทางให้กับแบมทันที มาต่อกันที่โมเมนต์ถัดมาที่สนามบินเกาหลี เป็นตอนแบมเดินทางกลับจากการไปทำงานที่ต่างประเทศ พี่เมเนปอเป้ก็ดูแลแบมจนกว่าแบมจะขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อย ต่อมาเป็นโมเมนต์ที่เกิดขึ้นในงาน fansign ที่เกาหลี พี่เมเนปอเป้ดูแลหยิบดอกไม้ให้แบม แล้วอันนี้แบมอยากเล่นโยนรับดอกไม้ พี่เมเนปอเป้ก็เล่นเป็นเพื่อนโยนดอกไม้ให้แบมรับ ส่วนโมเมนต์นี้พี่เมเนปอเป้ถือกระจกให้แบมส่องความเรียบร้อย แล้วตอนจบงานแบมกำลังจะเดินกลับผิดทางพี่เมเนปอเป้ก็รีบเข้ามาดูแลนำทางให้กับแบม โมเมนต์ถัดมาเป็นตอนแบมกำลังเดินทางกลับหลังมาเป็นแขกรับเชิญในรายการวิทยุ Head Volume Up จังหวะที่แบมต้องเดินลงบันได พี่เมเนปอเป้ก็คอยดูแล คอยบอก คอยประคอง น่าจะกลัวแบมแบมมองไม่เห็นขั้นบันไดนะคะ ต่อมาตอนแบมไปถ่ายทำมิวสิกวิดีโอสาวเอื้อสวีที่ประเทศกรีซพี่มิเนปอเป้ก็คอยดูแลแบมแบมไม่ห่างจากคลิปเบื้องหลังที่ Official แบมปล่อยออกมาให้ชม จะเห็นได้ว่าแบมอยู่ที่ไหน พี่มิเนปอเป้ก็อยู่ข้างกายแบมเสมอ อย่างโมเมนต์นี้แบมน่าจะร้อน พี่มิเนปอเป้ก็ยื่นถือพัดลมเป่าให้แบม ส่วนอันนี้ตอนแบมสัมภาษณ์ที่หน้าผา พี่มิเนปอเป้ก็ยืนถือร่มบังแดดให้กับแบม นอกจากนี้พี่มิเนปอเป้ยอมเต้น challenge เพลงสาวเอ้ยสวีทกับแบมแบมด้วยนะคะ เรียกได้ว่าพี่มิเนปอเป้เป็นทุกอย่างให้กับแบมแล้ว มาต่อกันกับโมเมนต์ที่สนามบินเกาหลี เป็นตอนแบมกำลังเดินทางมาทำงานที่ประเทศไทย มีคนไปส่งแบมที่สนามบินมากมาย พี่มิเนปอเป้ก็ดูแลระวังหลังให้กับแบม จากนั้นพอแบมเดินทางถึงประเทศไทย ที่สนามบินไทยก็มีคนไปรอต้อนรับแบมแบมมากมายเช่นกัน แบมก็มีเดินไปสวัสดีทักทายแฟนๆตลอดทาง พี่มิเนปอเป้ก็คอยระวังทางและระวังคนให้กับแบมแบม และจังหวะนี้แบมทำช่อดอกไม้ร่วงหล่นลงพื้นพี่มิเนปอเป้ก็รีบก้มลงไปเก็บขึ้นมาถือไว้ให้กับแบมแบม ต่อมาหลังแบมเสร็จตารางงานที่ประเทศไทยก็เดินทางกลับถึงเกาหลี มีแฟนๆไปรับแบมที่สนามบินเกาหลี จังหวะนี้พี่มิเนปอเป้ก็คอยระวังคนให้แบม ส่วนโมเมนต์นี้เกิดขึ้นตอนงานแฟนซายพี่เมเนปอเป้ก็ช่วยใส่สร้อยข้อมือให้กับแบมแบม จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ